อย่าเบียดกัน
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Pxegaming_ch แล้วก็ช่องอะไรครับ ว่ามาเลย
557ครับ
โอเคครับ คุณพิช2557นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม 3008 นะครับ กับ FC กวนใหม่ที่สนุกกว่าเดิมแน่นอน 1,000,000%
มึงครับ
นอน
เย้
นอนกอดปลาฉลาม
ไปพี่ พี่ครับผมขอพูดก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ที่ผมติดบั๊กแล้วผมก็หลุดออกมา
โอเค Like yourself build a home
เราไปกินอาหารพี่ใหม่จะตายแล้ว
พี่ก็หิวเหมือนกันน้อง มากินเลย
โอ้วายโอ้วาย
ผมมี ผมตรงที่
อันยิ้ว
ไว้ที่โต
Like yourself
โอ้ ทำไมคนเยอะจัง ตัวใหญ่อยู่คนเดียวเนี่ย
build a home คว้าอาหาร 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 คว้าอาหารมา เพราะพี่หิว
ยาอย่าลืมยา เฮ้ยทำไมกินกันเยอะจัง เฮ้ย พออาหารหมดไปกินอาหารสำรองด้วยนะ อาหารสำรองของพวกเราคือเป๊ปซี่
ฮะเป๊ปซี่
เป๊ปซี่ตัวเนี้ยเป๊ปซี่ตัวเนี้ย เป๊ปซี่ตัวเนี้ย
โอ้ เป๊ปซี่นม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 
กระป๋องเอ้าทำไมถึงได้กระป๋องเดียว
เดี๋ยวทุกคนช่วยกันหาอาหารด้วยนะ นี่
เฮ้ย ครับพี่
บ้านเราเหมือนคุกเลยว่าไหมบ้านเราเหมือนคุกเลย
ไม่เหมือนคุกหรอก
ว่าเหมือนกันนะแต่เหมือนก็เหมือนจริงอะพี่
เหมือน ไม่เหมือนคุกหรอกเหมือนเกาหลีเหนือ
จริง
เกาหลีเหนือ Oh my god Oh my god
เอ อ ทุกคน waypoint เอาไว้ด้วยนะ
Waypoint แล้ว อ่ะ
เย่เช้า ใครกล้ากระโดดจากตรงนี้ลงไปบ้าง
เช้าแล้ว
กล้
ถ้ามีคนกล้าให้อาหารเลย
ากล้าโดดลงมาแล้วด้วย
ช่วยกันทำหน่อยได้ไหม
โดน ใครกล้าดู
ไปหาอาหาร
พี่ไปหาอาหารก่อนนะน้อง
เดี๋ยวผมทำชั้นสองรอ เอ้ยลืมปักหมุดเลย ไปปักหมุดบ้านกัน
เอาอาหารไปขนอาหารจากบ้านเดิมดีกว่า
เฮ้ย พี่ได้ Skibidi Toilet เดี๋ยวพี่เอา Skibidi Toilet กลับบ้านก่อน Skibidi Toilet
ฮะ พี่เอาเฮ้ยเดี๋ยวมัน เอา นะพี่เอาแป๊บนึงนะ
Skibidi Toilet
ช่วงนี้แค่ไม่ได้ลงคลิปเลย
นี่ Skibidi Toilet Skibidi Toilet Skibidi โดบโดบโดบเยส
ไงบ้านเน่าๆของเรา
พี่ตอนนี้ผมกำลังทำชั้นสองอยู่
Skibidi โอเค
ชั้นสองมันจะเป็นแนวแบบแนวดูวิว
Skibidi โดบโดบโดบ yes Skibidi โดบโดบดี
เมื่อ กี้ใครโดดจาก
ยา พี่อย่าลืมยาดิยา
ขอถามหน่อยเมื่อกี้ใคร โดดลงมาจากดาดฟ้า
เตียง ผมเอาเตียงกลับบ้าน
พี่โดดลงมาจากดาดฟ้า
เตียงกลับบ้าน
เมื่อกี้เหมือน เมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีคนพูดแทรก
แกะดิ แกะไม่ได้พี่เล่น
ขี้ Skibidi Toilet กินขี้ Skibidi Toilet แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยกระจอก ไอ้กระจอก
Yes
Skibidi บีโดบโดบ yes
พี่คะผมขอพูดก่อนได้ไหมคะ
Skibidi ได้ครับได้ครับ
ชั้นสองเราจะเอาไว้เป็นห้องอะไรดีพี่
ชั้นสองทำไว้โล่งๆก็ได้ไว้ล่อคนอะวางอาหารไว้นิดหน่อยไว้ล่อคนแบบว่าเอ้ยอาหารเยอะดีนี่ขโมยหน่อยแล้วเขาจะได้ไม่ขโมยชั้นล่างเรา
พี่ อะไรพี่ ผมวางเตียงไว้ด้านบนพี่
โอเคโอเค
เป็นห้องนอนของเรา
ตอนนี้พี่ไม่เจออาหารเลย
พี่เอา Skibidi Toilet ไปไว้ข้างบนดีไหม
แล้วแต่น้องเลยครับแล้วแต่น้องเลย
โอ้ยเกินเหนื่อยเลย
แล้วแต่คุณน้องเลยครับคุณพี่ไม่ว่าหรอก
อืมพี่ไปดูชั้นสองดิ
ถ้า
พี่ผมเจอบ้าน หูอาหารเต็มเลยอาหารเต็มเลย
เฮ้ยพี่อยู่ตอนนี้พี่อยู่กับ พูดชื่อได้ไหมครับพูดชื่อเล่นได้ไหมครับ
ตอนนี้ผมหลงว้าว
ตอนนี้พี่อยู่กับน้องเบลนะครับซึ่งน้องเบลเจออาหารเล็กน้อย
สักพักอยู่ดีๆอาหารหาย
ใครก็ได้
เดี๋ยวพี่กลับมาก่อนพี่
ใครก็ได้ ปากหน่อย
กลับมาก่อนครับพี่
ฮะฮะฮะ
ผมให้อาหารเต็มเลยพี่
โอ้ย
ใครก็ได้ปลุกเลย
น้องน้องเอาไปวางไว้ที่บ้านนะเดี๋ยวน้องเอาไปวางไว้ที่บ้านน้องเก็บไว้ก่อนน้องเก็บไว้ก่อนเอาเดี๋ยวเอาไปวางไว้ที่บ้าน
พี่ผมคือคนที่ช่วยพี่สร้างบ้านเยอะที่สุดแล้ว แล้วก็ช่วยหาอาหารเยอะ
ใครที่อยู่แถวบ้านช่วยปลุกปากหน่อย
เสียงใครดำน้ำอ่ะ
ประเด็นคือโถส้วมมีเสียงด้วย
เอเจสเป
ใครดำน้ำใครดำน้ำ
กระเป๋าเต็มแล้วพี่ พี่ครับผมขอพูด
ได้ครับ
ผมรู้สึกว่า ผมไม่เน้นผมมาหาอาหารเยอะสุดแล้วก็ ช่วยพี่สร้างบ้านเยอะสุดแล้วอะเพราะว่าคนที่เขามาทีหลังอ่ะเขาแบบ
อ่ะ
เขาเพิ่งมาด้วยเขาไม่ค่อยชอบฝาดหน่อย
โอเค
แต่ว่าเขาชอบอยู่
เอาอาหารวางไว้ชั้นสองเล็กๆน้อยๆนะอย่าวางเยอะวางไว้ชั้นใต้ดินเยอะ
ขอได้ไหมครับ ติดบ้าไปเกี้ย
ๆจะได้ล่อคนจะได้แบบว่าเอ้ยคนมาขโมยอาหารจะได้ขโมยน้อยๆไม่เยอะ วางไว้ชั้นบนหน่อยๆ
เดี๋ยวชั้นบนทำเป็นหอสังเกต
แล้วเขารู้ทางรถหรอก
โอเคนี่พี่ทำด้านบนไว้แล้วอ่ะวางไว้ นิดเดียวนะไม่ต้องเยอะพี่วางไว้ให้แล้ว
พี่เดี๋ยวพี่ช่วยผมไปหาบันไดหน่อย
ได้
เยอะๆเลย
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บ
เดี๋ยวจะทำเป็นแบบหอ
พี่ครับผมขอพูดก่อนได้ไหม
รู้สึกว่าสว่างขึ้น
สังเกตการณ์
โอ้
เยอะ
พี่ครับผมขอพูดก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ตอนนี้เหลือกี่นาทีพี่
เหลืออีก1 นาที 25 วิครับ
อ่ะ
เหลืออีก1 นาที
ทุกคน
ไวยัง
มาหาอาหาร
พี่ได้จอคอมมา
รีบไปหาเร็ว
พี่ได้จอคอมมา
ว้าว
You are my sun
ตอนนี้ผมกำลังไปหาของ
my only sunshine
ผมเจอ ที่ผมเจอเบฟผมเจอเบอร์เกอร์กับสปาเกตตี้ ที่ใส่ meatball
เฮ้ยเหลืออีก55 วิเร็วทุกคน
เหลือแค่กี่วินะ
55 วิตอนนี้เหลือ48 วิแล้ว
โถ พี่เดี๋ยวชั้นสองผมจะทำเป็นห้องสังเกตการณ์นะ
โอเคครับ
แบบสูงๆเลยอ่ะ
โอเคครับ
ผมกำลังวิ่งกลับไปพี่
หิวอ่ะกินหน่อย จุ๊บ
อาหารผมยังไม่เต็มเลยพี่
โอ้ทำไมตอนนายไม่ได้อัดคลิปทำไมนาย
เจออาหารเธอตรงไหนก็มาใส่
ในตอนที่อัดคลิปอ่ะทำไมนายไม่พูดเลยอ่ะ
อ๋อ
เรา
ตัวดูสิออก
SK
โอ้อาหารทำไมมันน้อยลงน้อยลงอย่างเงี้ย
ขอเข้าไปด้วย
ทำไมอาหารมันน้อยลงอย่างเงี้ย โอ้เฮ้ยเหลือหนึ่ง
อาหารน้อยลง
ไม่รู้ใครไม่รู้
หมดเวลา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 
หายไปไหนอ่ะอาหาร
แล้ว
หายไปไหนหมดอ่ะ
พี่ผมขอพูดก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
รีบขึ้นบ้านก่อนเร็ว
เออควร
พี่ผมขอ Skibidi Toilet ก่อน
ได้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 
นอนนอน
ปิด
นอนนอน
เอ้ยจะปิดทีวีทำไม
เอา ใครปิดไฟใครปิดไฟ
พี่ปิดเอง
เปิด
พี่ปิดเอง
เปิดไฟ
พี่ปิดเองพี่แสบตาพี่แสบตาพี่ปิดเองพี่แสบตา
โอ้
พี่แสบตาน้องใจเย็นหน่อย
ใครกดชักโครกหรือเปล่า
อ้าแสบตา
ทำไมมันมีเสียงกดชักโครก
เจ็บเป้า อ๋อลำแสงพิฆาตดวงตา
อาหารมันน้อยลงมากเลยอ่ะ เราต้อง
เออ
หาแล้ว เราต้องหาอาหารแล้ว
เปิดไฟขนาดนี้ไม่มีค่าไฟได้ไง
แล้วเหรอ
ทำไมอาหารน้อยจังอ่ะ
เอ๊ะ
น้อย
ตรงนี้ใครอยากนอนกับผมไหม
น่ากลัวมากเลย
เฮ้ยพี่ ผมขอไปก่อนนะพี่
เออโอเคโอเค
เชื่อดีผมไม่ทำให้คุณแน่นอนได้คนนอน
หาอาหาร โอ้โหเจ๊พี่ ไม่ไปแล้ว ใครมันปิดประตู308อยู่กับผมพี่เอาปิดบ้านก่อนนะพี่
อ้าว
สมมติว่าถ้ามันมีคนสมมติว่าถ้ามันมีคนนอนแล้วมีคนปวดอุจจาระก็มาอุจจาระตรงนี้ให้คนนอนดมเหรอ
เดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
นอนดมขี้นม พี่ผมอยู่คนเดียวด้านล่างใต้ดินอะ
พี่มาชั้นสองดีกว่าดูวิวดูวิว
เออ
พี่ผมใต้ดินพี่ผมกลัว
คนที่อยู่ชั้นล่างน่าสงสัยมากว่าเขาทำอะไรอยู่
เออดูอยู่
ก็เราจะไปหาอาหารจาก308 มันดับอ่ะ
เขา เอาปากกาทำอยู่ครับ
เราก็เลยมาอยู่ด้านล่างอ่ะ เพราะเรากลัว นั่นไง
ดูวิวดีกว่า
ขึ้นชั้นสองกันเลย
เฮ้ยมืดมืดเกินช่วยด้วย
ขึ้นชั้นสองกันเลย
โอ้โห
เฮ้ยมันเข้ามามันเข้ามาโกโจซาโตรุเข้ามา โกโจ
โดน
เดี๋ยว
โกโจไล่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ช่วยด้วย
โกโจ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 มา
โดนโกโจไล่
แล้วโกโจเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยจะตาย
ในกดคลิกที่ตัวมัน
โกโจ
เออ
จะตาย
มันจะมา
โอ้โห
มันจะฟัน
จะตายโดนโกโจไล่จะตายแล้ว
เฮ้ย
โกโจเข้าบ้านโกโจ
จะสองคือจะสอง
มาดิเข้ามาดิ
ใครมันปิด
เข้ามา
ขอยาหน่อย
มา
อะไร
เข้ามาดิ
ปิดทำไม
นี่นี่อันนี้มา
เข้ามา
ลูมอน
ลูมอนตีด
โอ้ยตีด
ลูมอนตีด
ขึ้นชั้นสอง
เร็ว ลูมอนเอาไป
จะตายอยู่หรือ
ลูมอนมาเร็ว
โอเค
ใครมันเปิดประตูตรงนั้นน่ะ
เอ็งเจ็บบาดเจ็บนะ
เอ้ยเขาจะตายช่วยด้วย
เอาล่ะ เอาล่ะทุกคนเราขอจบแต่เพียง
ขอยาหน่อยนี่
เอาล่ะทุกคน
ใครมียาไหม
โอ้ย
คนใครมันเปิดประตูตรงนั้นน่ะ
ยาใน
โอ้ย
เอาล่ะทุกคนเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่